สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพืชที่มีประโยชน์มากมาย นั่นก็คือต้นมะกรูดสมุนไพรไทยนั่นเองครับ
ต้นมะกรูดมีถิ่นกำเนิดในประเทศลาว อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย เป็นไม้ยืนต้น ขนาดเล็ก สูงประมาณ 2-8 เมตรครับ
ลำต้นเป็นไม้เนื้อแข็ง ลำต้นและกิ่งมีหนามยาวเล็กน้อย ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบที่ปลายกิ่ง ดอกมีสีขาว โคนกลีบติดกัน ผลเรียวเป็นรูปทรงกลม โคนผลเรียวเป็นจุก ผิวขรุขระ ผลอ่อนสีเขียวแก่ มีรสเปรี้ยว ใบประกอบที่มีใบย่อยใบเดียว เรียงสลับ มีสีเข้ม รากมีรากแก้วและเป็นเส้นยาว และมีรากฝอยอยู่รอบด้วยครับ
ประโยชน์ของมะกรูด ใช้เป็นยาขับลมแก้จุกเสียด และใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องหอม และเครื่องสำอางต่างๆ
และนี่ก็คือต้นมะกรูดพืชศึกษาธรรมดาธรรมดาที่เราอยากให้เพื่อนๆรู้จักครับ